สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้าน mechashop ของเรานะครับ ก็จะมารีวิวนะครับตัว Dimmer นะครับ รหัสสินค้าจะเป็น SOP นะครับ ศูนย์ห้าสอง นะครับ หน้าตาของตัวสินค้าก็จะประมาณนี้ จะมีตัวปรับนะครับ speed นะครับ วี อาร์ นี้ใช้ไฟนะครับ สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ รับได้นะครับ หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไดอะแกรมการต่อใช้งานนะครับ ก็จะมีฝั่ง Input Output แล้วก็ คอม นะครับ ฝั่งจะมีตัวนี้เป็น เอ ซี สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ เข้า ขั้วที่ต่อก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนบอกไว้นะครับ มีสามขั้วนะครับ มีฝั่ง Input แล้ว Output แล้วก็ คอม นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ โอเคนะครับ วิธีการต่อใช้งานก็ ก็จะมีนะครับ ตัวไฟเบอร์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ มาทดสอบกับตัว Dimmer ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ อุปกรณ์ของผมก็จะมีนะครับ สายไฟนะครับ แอล เอ็น นะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กนะครับผม การต่อนะครับ ให้จ่ายเส้นลายนะครับ เข้า Input นะครับ In ก็คือตัวนี้นะครับ ขา In ขา In นะครับ ส่วนขา Out นะครับ ผมก็จะ นี่มีสองเส้นนะครับ เป็นปลั๊กนะครับ ผมก็จะต่อเข้าที่ขา out หนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับ ขา out หนึ่งเส้นนะครับ มันก็จะเป็นลายออกมานะครับ มารอที่ปลั๊กเส้นหนึ่งนะครับ ส่วนขาคอมนะครับ ให้เอาสายนิวตันนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ common neutral เข้าไปนะครับ สองเส้นอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ ในปลั๊กมันก็จะเป็นมีสาย L กับสาย N นะครับออกมานะครับ เพื่อเสียบเข้ากับตัวปลั๊กของตัวไฟเบอร์นะครับ ก็จะมีสองขาอย่างนี้นะครับ มาเสียบเข้านี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ อาจจะเอาไปทำให้สวยกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะไปเสียบปลั๊กนะ โอเคนะครับ เสียบปลั๊กฝั่งนี้นะครับ เป็นลายนะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับมีไฟ ผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ เอ ซี นะครับ วัดที่ขั้ว L กับขั้วนิวตันนะครับ ครับ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ วัดฝั่งขาออกก็จะมีไฟออกเหมือนกันนะครับ แต่ตัวไฟเบอร์ยังไม่ทำงานนะครับ ทีนี้ผมจะปรับนะครับ นี้ผมเอามิเตอร์นะครับ จับขา in กับขาคอมนะครับ ร้อยสิบโวลต์นะครับ แต่ผมจะวัดขาเอา ขาเอา ที่เป็นเส้นลายนะครับ กับขาคอมนะครับ ที่เป็นเส้นนิวตันนะครับ ตัวนี้ได้ประมาณ สองร้อยกว่าโวลต์นะครับ ผมก็จะค่อยปรับนะครับ อันนี้ไฟเบอร์ผมเปิดไว้แล้วนะครับ อันนี้ครับ เริ่มมีเสียงแล้วนะครับ ถ้าเริ่มหมุนนะครับ โวลต์มาจะเริ่มขยับขึ้นมาที่ประมาณ เก้าสิบโวลต์นะครับ อันนี้คือเริ่มทำงานนะครับโอเคนะครับ ทีนี้มาดูรอบต่ำๆนะครับ คือ torque นะครับ ก็พอได้นะครับ อันนี้สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้รอบต่ำนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เปลี่ยนรอบนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะลองกับตัวหลอดไฟนะครับ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ จริงตัวนี้ พีคสุดได้ หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับ ถ้า เอาไปใช้กับระบบแสงสว่างพวก มันต้องเป็นสเปคที่สามารถเป็นแบบ dimmer ได้นะครับ ถึงจะ ใส่กันได้นะครับ นี่ผมจะลองให้ดูเฉยๆนะครับ ที่ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ เป็นหลอด ไส้นะครับ นี่ครับ นี่ปรับที่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็สว่างประมาณนี้ นี่นะครับ มันก็จะสว่างขึ้นนะครับ อันนี้คือสว่างสุดนะครับ นี่คือปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ประมาณ หกสิบ โอเคนะครับ อันนี้ศูนย์ก็คือไม่ติดนะครับ นะครับ ก็จะค่อยๆสว่างขึ้นตามมือเราหมุนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่สามนะครับ ที่ ใช้กับตัว เอส โอ พี ศูนย์ห้าสอง เป็น dimmer ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะใช้กับตัวฮีตเตอร์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม อันนี้อุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะครับ อันนี้ผมต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ได้ปรับนะครับ นี่อยู่ที่ ศูนย์อยู่นะครับ นี่ผมจะค่อยๆปรับนะครับ อันนี้ปรับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตนะครับ น้ำเริ่ม มีควันแล้วนะครับ อุณหภูมิยังไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ อุณหภูมิมันก็เปลี่ยนไปนะครับ ประมาณ สามสิบสาม แล้วนะครับ นะครับ น้ำมันก็จะพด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 ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมจะปรับเต็มร้อยนะครับ นี่ครับค่อยแดงขึ้นเลยนะครับ นี่ครับแดงปีเลยครับ ผม อันนี้ปิดก่อนนะครับ อุณหภูมิมันก็จะค่อยลดลดลงนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มันก็จะค่อยๆลดลงนะครับ อุณหภูมิของตัวฮีตเตอร์ นี่นะครับ ลดลงแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับการใช้งานของตัว Dimmer ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้กับมอเตอร์ก็ได้นะครับ ระบบแสงสว่างนะครับ ที่สามารถ ใช้กับ dimmer นะครับ นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ กับฮีตเตอร์ก็ได้นะครับ สเปคสูงสุดที่มันสามารถทำได้นะครับ คือ หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้นะครับ เข้ามารับชมวิดีโอชุดนี้นะครับ แล้วก็นำไป ประยุกต์ใช้กับงานของท่านนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะขอจบการรีวิวนะครับ ตัว Dimmer ตัวนี้นะครับ รหัสก็จะเป็น เอส โอ พี นะครับ ศูนย์ห้าสอง นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ